เรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะครับ ช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี่จะเห็นได้ว่าเราได้สัมผัสไอหนาวอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ
ในห้วงฤดูหนาวกันแล้ว เนื่องจากว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาเต็มๆ กรมอุตุนิยมวิทยาครับออกประกาศเตือนตั้งแต่วันที่ 17 จนถึง 20 ธันวาคมนี้บริเวณไทยตอนบน ภาคเหนืออีสานอากาศหนาวเย็นและจะลดลงอีก 6-8 องศาเซลเซียสครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยฉบับที่ 4 ในห้วงตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 20 ธันวาคมนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยภาคเหนือครับและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก 6-8 องศาเซลเซียส บริเวณพื้นราบอุณหภูมิต่ำสุด 10-18 องศาเซลเซียส ตรงนี้นี่คงจะดีใจกันนะครับ
ค่ะ
ว่ามีอากาศหนาวเย็นสักที ส่วนยอดดอย ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด มีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 2-10 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางเอง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล อุณหภูมิจะลดหลั่นลงมาหน่อยครับ 3-5 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียส ประชาชนที่ผมประกาศไปพื้นที่ดังกล่าวขอให้ดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศหนาวเย็นลงในขณะนี้ด้วยนะครับ
สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ค่ะระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย